สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำสันคอหมูตุ๋นน้ำผึ้งกันค่ะ เดี๋ยวเรามาหมักหมูกันก่อนนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำผึ้งค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสมะเขือเทศค่ะ เกลือป่นค่ะ พริกไทยป่นค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะคลุกทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปที่เตากันเลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะเทสันคอหมูนะคะที่เราหมักเอาไว้นะคะ ลงมาในหม้อเลยค่ะ อันนี้เราไม่ต้องทิ้งเขาไว้เลยนะคะ พอใส่ส่วนผสมหมดแล้วเราก็เทลงมาในหม้อได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่น้ำเปล่านะคะ อันนี้เราเอามาล้างชามที่หมักหมูนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ให้ท่วมหมูค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเปิดไฟนะคะ เปิดไฟแรงนะคะ จนเขาเดือดค่ะ พอเขาเดือดนะคะ ก็เปิดไฟเบานะคะ เปิดไฟตุ๋นนะคะ แล้วก็ตุ๋นเขาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ตุ๋นเขามาได้หนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ แต่ว่าน้ำเขาก็ยังเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะต้มเขาแบบเปิดฝานะคะ เพื่อให้น้ำเขาออกไปค่ะ เปิดไฟแรงเลยนะคะ ให้ไอน้ำเขาระเหยออกไปค่ะ พอน้ำเขางวดเท่าที่เราพอใจแล้วนะคะ เราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ แล้วก็ชิมรสชาตินะคะ ปรุงเพิ่มได้ค่ะ สำหรับสันคอหมูตุ๋นน้ำผึ้งนะคะ เราจะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วก็มีผักชี มีพริกชี้ฟ้าซอยนะคะ ทานด้วยกันอร่อยค่ะ ค่ะสำหรับสันคอหมูตุ๋นน้ำผึ้งนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราจะลืมบอกไปค่ะ เราจะหั่นหมูเป็นชิ้นแบบใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ